ไอ้เรื่องกินเจนะ จะบอกอะไรไว้ให้ มันไม่ได้อยู่ในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย แม้แต่นิดเดียวไม่มีเลยนะ มันเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ที่เขาคิดว่าการกินผักเนี่ย การกินผักเนี่ยจะได้บุญ มันไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ส่วนที่จะได้บุญคืออะไร คือทาน ศีล ภาวนา ทานคือการให้ทาน ศีลคือการรักษาศีล การรักษาศีลด้วยอะไร คือหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ย ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ อันนี้ได้บุญ การกินผัก ละเว้นการกินเนื้อ มันก็แค่อาหารธรรมดา กินไปแล้วก็ขี้ออกก็แค่นั้นเองนะ มันต้องรักษาศีลด้วยการอะไร รักษาศีลห้าคือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรายาเมาเมรัย อันนี้แหละคือการปฏิบัติศีลแปลว่าปกติ ให้เข้าใจไว้ด้วย อย่าเข้าใจผิดว่าการกินเจกินผักได้บุญ ไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลย มันไม่ได้ ให้เข้าใจด้วยว่าพวกพราหมณ์เนี่ย ใช่ไหม มันพวกตาบอด พวกตาบอดไร้จักษุ ไม่รู้ข้ออรรถข้อธรรม ไม่รู้ว่าอะไรคือบุญ อะไรคือทาน เข้าใจสมัย การมาปฏิบัติคือการรักษาศีลห้านี่แหละคือหนทางแห่งบุญ แค่นี้นะครับ อนุโมทนาสาธุ